สวัสดีครับ ขอบคุณทุก เสียงทุกสาย FC นะครับที่ ชมคลิปนะครับช่องรถมือสองของเรามาโดยตลอดนะครับ วันนี้มาอัปเดตการล้างห้องเครื่องนะครับ ด้วยน้ำยานะครับ ในราคาแกลลอนละ380 บาทนะครับ อันนี้เราล้างก่อนเข้าทำสีนะครับ อันนี้เป็นรถของพี่ประสิทธิ์ทางกทมนะครับช่วงนี้ก็นะครับติดขัดเรื่องภาวะการส่งรถนะครับ นี่นะครับ ล้างห้องเครื่องให้สวยๆเลยนะครับ การล้างห้องเครื่องเราก็ต้องมีประสบการณ์พอสมควรนะฮะ ไม่งั้นไม่ได้นะครับ ของเครื่องที่สวยงามๆนะครับพี่น้องใส่คลิปนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ FC นะครับสมองสบอนนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ในขั้นกับล้างน้ำด้วยลุ้น ในขั้นเป็นขาบหน่อย ดูสิ เวลาห้องขีดสีมันจะบริพ่วง ครับ สำหรับรถนะครับเมื่อว่าผมเคยไลฟ์สดไปทีนึงแล้วนะครับผมคลิปมัน นะครับ มันหายนะพี่น้องก็เลย ถ่ายเป็นวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ความเดิมของรถนะครับของพี่ประสิทธิ์นะครับผมทางกทมนะครับ ผมไลฟ์สดไปมันหายนะครับ มันบ่หายดอกมันอัปเดตสารก็เลยขออนุญาต มาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งอีก ทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ตามซอกตามมุมนะครับพี่น้อง นะครับให้เบิ่งนะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกกำลังใจนะครับพี่น้องที่ช่วยซื้อรถนะครับมีนางฟ้ากับมาอีกหนึ่งท่านนะครับผมก็กำลังเดินทางมานะครับ ครับช่วงนี้กับเดินทางไปไสมาไสลำบากพี่น้องเอ้ยนะครับผม เรียกกับมองกันว่าปิดตรงนี้ว่าปิดนะครับ ตายครับพี่น้องเอ้ยนะครับพอดีละพอมีเงินส่งงวดรถพอดีนะครับ นี่ของพี่ประสิทธิ์ทางคนกรุงเทพนะครับเนาะนะครับ สั่งจองเข้ามาได้นะครับ นี่หลอกเบิ้งนะครับหลอกเบิ้งว่าสีมันหนาป่ะสีบริหนาครับบางเลยนะครับผม ครับสั่งลุ้นเพิ่นทำการ ล้างห้องเครื่องให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับผม FC นะครับสมองสบอนนะครับ เอาหมอพักมาใส่เอาหมอพักใหม่มาใส่เลยเด้อ ใส่หมอพักใหม่เลย อันนี้บ่จะเป็นอย่าไปถือมันเด้อนี่เดี๋ยวมันจะ คงความเดิมเลย นะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับผมที่สั่งจองรถเข้ามานะครับ หลายๆมีสีชมพูเข้ามานะครับเด้อพี่น้องนะครับบ่เอาถ้าบ่เฮ็ดสีก็ขายตามนั้นไปเลย119,000นะครับผมสีเพิ่นเฮ็ดมาดีอยู่นะครับ ให้สร้างรุ่นเพิ่นมาทำความสะอาดให้คือเก่านะครับ หรือนะครับผมการเฮ็ดสีนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้อง ที่วางใจนะครับ ขออนุญาตนะครับผมนะ ที่มารบกวนเวลานะครับผมการ ทำงานของพี่น้องนะครับเนาะนะครับขอบคุณหลายๆนะครับสุหม่องสุบ่อนนะครับ หลังของเครื่อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องครับ